สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกของการที่ปูเป้ไปเป็นพนักงาน Part time ให้กับ Kiehl's นะคะเป็นเวลา สาม วันจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เพิ่นว่าบริษัทเขาไป outing กันนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาพนักงาน Part time มาอยู่ที่ร้านแทนนะครับซึ่งเขาก็เลยเรียกใช้บริการปูเป้อีกแล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจริงๆนะครับเขาก็คงจะไม่เรียกปูเป้เพราะว่า ไม่ใช่พนักงานขายที่ขายเก่งเท่าไหร่นะครับคือฝอยเก่งอย่างเดียวนะคือปูเป้จะมีกลยุทธ์อย่างหนึ่งส่วนตัวก็คือกลยุทธ์ในการปฏิเสธการขายไม่มั่นใจกลัวแพ้กลัวระคายเคืองไม่เคยใช้มาก่อนแจก sampling อย่างเดียวไม่ขาย นะครับผมคือคือไม่รู้ดิเราก็เหมือนแบบ มี sampling ให้ก็แบบว่าได้ได้เอา sampling ไปลองก่อนดีกว่าเนาะแบบอยากให้จะคือเราอาจจะให้เขาซื้อได้แบบ ซื้อด้วยความมั่นใจว่าเขาใช้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยหรือแบบเฮ้ยใช้แล้วชอบแล้วค่อยมาซื้ออะไรอย่างนี้ดีกว่าเงี้ยก็เลยแบบมีกลยุทธ์ปฏิเสธการขายสร้างยอดให้ไม่ได้เลยแจก sampling อย่างเดียววันไหนที่ปูเป้มานะแบบยอดแจก sampling จะแบบปุ๊บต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 ุ๊บอะไรเงี้ยคือเผอิญว่าเวลาให้ sampling อ่ะเขาจะต้องขอ sample เอ้เขาจะต้องขอชื่อที่อยู่แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เหมือน follow up ใช่ไหมประมาณนั้นแล้วก็เก็บเป็น record เอาไว้นะนะวันอื่นๆเนี่ยที่แบบมีพนักงานเต็มอัตราหกคนเนี่ยก็จะแบบมีคนให้ sampling กันประมาณแบบว่าไม่กี่บรรทัดใช่ปะเรามาคราวก่อนที่ปูเป้มานะ sampling แบบตุ๊บ ปุ๊บ แจกกันหน่ำมากกูแจกคนเดียวเลยนะครับผมก็ช่วยไม่ได้เนาะ แต่ก็ ถือว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นมาสคอตมากกว่ามาแบบดึงคนเข้าร้านนั่งคุยเป็นแบบรีเซนเหมือนเป็น พี อาร์ แบบว่า Public Relation แบบว่าอ่ะคุยดีแนะนำดีอะไรดีแต่ขายไม่เก่งอะไรเงี้ยได้ความประทับใจกลับไปแต่ไม่ได้ยอดกลับมาอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะเป็นยอดอนาคตก็ได้นะครับ นอกเรื่องวันนี้ก็ ตื่นมาเช้าเลยแต่ก็มามานั่งแก้งานก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วด้วยความรู้สึกแบบเหมือนจะนอนไม่พอเนี่ยนะครับก็เลยรู้สึกมึนๆแล้วก็อาจจะเป็นอาหารตอนเช้าเป็นพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้สึกว่าเหมือนแบบ พอช่วงเที่ยงเที่ยงอ่ะจะรู้สึกเหมือนแบบมึนๆเวียนๆก็แบบไม่ได้ปวดหัวแต่ก็รู้สึกเหมือนแบบมันอะไรสักอย่างมันไม่โอเคในร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับ จะรู้สึกจะวูบก็บอกไม่ถูกจะอ้วกก็ไม่เชิงอะไรประมาณนี้นะนะแล้วก็มีคนมาหาหลายคนนะครับแล้วก็ มีของติดไม้ติดมือมาให้ด้วยมีทั้งแบบเป็นเสบียงแล้วก็มีสมุดโน้ตนะเป็นสมุด organizer อย่างนี้นะครับผม เผอิญว่าของเก่าเนี่ยเป็น organizer ที่ใช้จดอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ใกล้จะเต็มพอดีเดี๋ยวจะใช้เล่มนี้ต่อเลยนะครับขอบคุณมากเลยเนาะ เออแล้วก็ วันนี้ไหนๆก็อุตส่าห์มากันแล้วตอนจะพักเที่ยงเนี่ยก็เลยชวนแบบว่าคนที่แวะมาหาเนี่ยนะครับน้องเขาก็แบบไปกินข้าวกันเดี๋ยวเลี้ยงข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแวะไปกินซูชิเฮโรกุซูชิไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันเพราะตั้งแต่มันขึ้นราคามันขึ้นราคาได้อุบาทมากขอบอกคือเมื่อก่อนชอบกินร้านนี้มากใครตาม Facebook จะเห็น up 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 อยู่ตลอดเลยไอซูชิร้านนี้จนแบบว่ากูเป็นหน้าม้าให้มันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือแรกๆมันดีมากเลยนะคือเป็นของที่แบบ คุ้มเงินที่จ่ายไปจริงๆแล้วได้ของที่ดีแล้วสดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนหน้าแซลมอนสองชิ้นยี่สิบเก้าบาทเป็นสามสิบเก้าก็ยังโอเคเราเข้าใจว่าน้ำมันแพงของราคาขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่คือมันขึ้นจากสามสิบเก้าเป็นห้าสิบเก้าอ่ะ มันเกือบจะเท่าตัวนึงเลยนะแต่แบบได้ของคุณภาพเท่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ แพงไปไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยก็เลยไม่ได้กินต่อใช่ปะคราวนี้ก็เลยแบบว่าเออมากินดูซะหน่อยละกันใช่ไหมครับ แล้วแบบ ขอบอกว่าผิดหวังมาก จากร้านที่ชอบมากกลายเป็นร้านที่แบบ most disappointing of the all time อะไรประมาณนี้เลยนะคือเหมือนแบบ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาไปกินร้านอะไรเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบเรื่องคุณภาพใช่ปะแบบ complain ไปก็จะดีขึ้นแล้วก็อาจจะมี drop บ้างแล้วแต่ช่วงที่แบบคนเยอะๆใช่ไหมครับแต่นี่คือแบบเหมือนแบบมันมาจากอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆลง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 แล้วก็วันเนี้ยเป็นอย่างนี้เลยนะแบบดิ่งแบบทิ้งเหวว่าตกลงไปเลยข้างล่างอย่างเงี้ยไม่ได้ว่ามันไม่อร่อยหรือไม่ได้ว่ามันว่าอะไรแต่รู้สึกว่าแบบมันไม่ value for money อีกแล้วอะคือแบบไม่คุ้มเงินอีกแล้วอะ โดยเฉพาะหน้าปลาไหลวันนี้เจอแล้วแบบรู้สึกแบบ upset มากโกรธมาก คือจานละห้าสิบเก้าบาทขึ้นไปเจ็ดสิบเก้าบาทไม่เป็นไรพอเข้าใจได้แต่มันให้ปลาไหลกระดาษกูมา คือข้าวก็เป็นก้อนขนาดปกติแต่ปลาไหลบางมากแม่มึงมึงจะเก่งขนาดไหนในการแล่ปลาไหลให้บางมากแล้วมันไม่ขาดอะเข้าใจปะ แล้วมีอันนึงอ่ะคือชิ้นหนึ่งบางยังไม่พออีกชิ้นหนึ่งอ่ะบางแล้วตรงกลางเป็นรูขาดอ่ะเหมือนแบบ คือเป็นรูโบ๋ลงไปเหมือนแบบมุสไลด์จนแบบจนตรงกลางมันแบบว่าหายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบ upset มากแบบ ขึ้นราคาแล้วของยังลดลงได้ขนาดเนี้ยแล้วแบบอือหือฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกแล้วเนี่ยแล้วแบบชาเขียวเย็นแบบรสชาติเหมือนน้ำอะไรสักอย่างที่เหม็นเขียวไม่มีความอร่อยอยู่เลยว่า พอกันทีจบกัน finish I'm done นะ เราไม่จะมาคุยเรื่องนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าคือวันนี้ไม่ไม่ปลื้มเลยจนกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอีกครั้งฉันจะไม่กลับไปเหยียบมันอีกนะครับผม ก็ กลับมาน้องสตางค์ที่ไปกินข้าวด้วยกันแต่แบบว่าเคยเขากินข้าวมาแล้วไงก็เลยแบบกินแค่ขนมนิดนึงนะครับผมเออเขาก็เขาบอกว่าเขาอะวันนี้จะมาซื้อ Kiehl's ให้ได้เป็น วี ไอ พี member เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติเขาก็ซื้อมาเรื่อยๆแต่แบบเขาซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นไงไม่ได้ซื้อทีนึงแบบเป็นบิลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เป็น วี ไอ พี member สักทีนะครับ เขาก็เลยวันนี้จะเอา วี ไอ พี member ให้ได้เลยแล้วก็นั่งคุยกันนั่งเลือกกันแบบนานมากเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมน้องเขามีรสนิยมอย่างหนึ่งที่มันก็แบบแอบแอบเหมือนกับเราบ้างเล็กน้อยก็คือในเรื่องของ ใส่ใจเรื่องแพ็กเกจเป็นพิเศษเหมือนประมาณแบบว่าไม่เอาแพ็กเกจมันไม่สวยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะซึ่งซึ่งเราซึ่งเราก็เป็น คือตอนนั้น Acne Age ก็คือถ้าเกิดสังเกตอาจจะเห็นว่าอ๋อคือตัวเองก็ไม่ใช้แพ็กเกจปัจจุบันของมันคือจะเอาไปเทใส่ขวดสวยๆแล้วเป็นขวดปั๊มคือใช้สะดวกกว่าบางอย่างแบบแพ็กเกจดูไม่ดีแล้วก็อยากรู้สึกว่าแบบมันตั้งไว้ในห้องน้ำแล้วมันไม่สวยอะเข้าใจไหมคือแบบมันต้องแพ็กเกจสวยๆวางแล้วสวยอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เรารู้สึกดีแค่เห็นกูก็สวยขึ้นแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอานอกเรื่องครับ ก็เลือกสรุปได้สามชิ้นนะครับผมแล้วมันขาดอีกประมาณแบบสองร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดร้อยห้าสิบรอสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ก็จะได้เป็น วี ไอ พี member ก็จะครบ สี่พัน ใช่ปะเราก็ว่าเขาจะเอาอะไรดีแล้วก็ <coughs> จริงด้วย เดี๋ยวพี่จะช่วยซื้อนะ แบบว่าให้ครบ แปดพัน เลยคือเป็น วี ไอ พี member แน่นอนแต่เอากระเป๋าโอเคปะ กระเป๋า Kiehl's อันนี้น่ารักมากๆอยากได้มากๆแล้วเราก็แบบอืมแล้วพอวันนี้เอา voucher มาพอดีติดตัวไว้นะครับเราแวะเอาแต้มของ ยู โอ บี นะครับไปแลกเป็น voucher มาได้ สามพัน ก็จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ครบ แปดพัน ใช่ปะ แล้ว กำลังคิดจะเอาอะไรดีให้แบบมันพอดี แปดพัน เป๊ะๆแบบปกติจะต้องมานั่งคิดนานมากแล้วมันมานั่งหาเพื่อจะเอาอะไรมาใส่ให้มันพอดีใช่ปะ แต่คราวนี้มันเป็นอะไรที่บังเอิญมากอะคือมันมีเซต Limited Edition สองอีกสองชิ้นที่เรายังไม่ได้ซื้อ คือเรามีตัวโทนเนอร์แล้วมีตัว moisture แล้วใช่ปะ เหลืออีกสองชิ้นอันเนี้ยที่ยังไม่ได้ซื้อคือมันเป็นน้ำหอม Original Mask กับ Ultra Facial Cream ไซส์พิเศษในแพ็กเกจ Limited Edition แล้วขอบอกว่า เราไปหยิบสองชิ้นนี้มาแล้วจิ้มอ่ะเป็นสองชิ้นแรกที่เริ่มไปหยิบเลยนะ แล้วผลออกมามันคือ แปดพัน พอดีอ่ะมันครบ แปดพัน พอดีเลยอ่ะแบบมันเป็นอะไรที่แบบเชี่ยหนึ่งในล้านมากๆเลยนะ ที่แบบหยิบมาแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรต่อเลยเหมือนมันเป็นแบบลิขิตจากสวรรค์ว่าแบบแกต้องเสียตังค์ให้กับตัวนี้และวันนี้แน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคสองเอาสองอันนี้ละ แต่ไม่ใช่สองอันนี้เราซื้อมาเพราะเราอยากได้เพราะเราชอบมันนะคือจริงๆแล้วน้ำหอม Original Musk อันเนี้ยโคตรเกลียดมันเลยเรารู้สึกว่ามันเหม็นมากกลิ่นแก่ที่สุดจากจักรวาลเลยนะแต่ก็ซื้อเพราะมันเป็น Limited Edition นะครับผมอะไร Limited Edition เนี่ยหลอกเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ Moisture นี้ใช้ดีนะแต่กระปุกเดิมเนี่ยยังยังไม่หมดเลยนะครับกระปุกเดิมก็เป็นกระปุก Limited Edition ซื้อกระปุกใหญ่มาจะใช้หมดไหมไม่หมดหรอกบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำแต่มันเป็น Limited Edition ไง มันเป็นข้ออ้างให้เราซื้อว่าแบบไม่เป็นไรเราเก็บสะสมแล้วเป็น collector ของเรา <sighs> รู้สึกทุเรศเลยจริงๆเราจะมีคนหาว่าเราบ้าๆหลายคนแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยอมรับ ไม่เคยปฏิเสธ กระเป๋าน่ารักอีกแล้วอ่ะทำไมมันทำกระเป๋าน่ารักอย่างนี้ ถ้าออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนะหมดตัวแน่ๆเลยนะ น่ารักมากแล้วอันเนี้ยไซส์ใหญ่มากๆแบบใหญ่สะใจเลยแล้วก็เขาตัดเย็บได้ดีเลยแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นกระเป๋าที่เขานำเข้านะครับจากอเมริกามาแต่เชื่อเหอะนำเข้าจากอเมริกาผลิตที่ไหน ในจีน ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่คิดว่าอย่างนี้นะครับแล้วมันดีตรงที่ว่ามันมีช่องเก็บของหลายช่องแล้วมันเป็น tote bag ที่มีซิปไงมันก็ค่อนข้างที่จะแบบมิดชิดหน่อยใช่ไหม รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปต่างจังหวัดแบบค้างคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหิ้วแค่ใบนี้ไปก็ได้เนาะ ดีมากแล้วมันมีช่องซิปข้างหน้าด้วย เก็บไว้อีกช่องหนึ่ง เนี่ย work มากชอบมาก นะครับผม ก็เลยแบบว่า ใครเป็นสาวก Kiehl's นะครับห้ามพลาดนะครับผมเอามาเวิร์นเวอร์หลอกล่อมาอ้นกับลุงไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเสียตังค์เป็นเพื่อนเรานะ อ่าแล้วก็วันนี้ ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เลยจะเป็นเพราะมันเป็นช่วงกลางเดือนนะครับเป็นช่วงสิ้นใจของมนุษย์เงินเดือนหลายๆคนเพราะว่าเงินก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็ต้องใช้ยังเขียงประมาทหน่อยนิดนึงนะ อ่าแล้ววันนี้ลูกค้าต่างชาติก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนและลูกค้าคนจีนที่ตัวเองรับส่วนใหญ่ไม่ซื้อไม่รู้เป็นหาอะไรคนอื่นรับลูกค้าคนจีนได้บิลไป สองหมื่นสอง พัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ทำไมมันเป็นอย่างนี้สงสัยไม่มีดวงจะได้ขายจริงๆนะครับ อ๋อแล้วอันนี้มีมีมีลูกค้าคนจีนคนหนึ่งเขามากันสามคนแต่คนซื้อมีคนเดียวใช่ปะไม่ได้ซื้อด้วยแต่จะซื้อคนหนึ่งนะครับผมคือเขาเข้ามา Hi welcome to Kiehl's how may I help you อย่างนี้ใช่ไหมเขาเดินมาหน้ามึนๆใส่เราแล้วก็เอ่อ toner toner oh toner we have a lot of toner for you to choose uh what is your skin concern แล้วเขาก็จิ้มหน้าจิ้มหน้า อ๋อ acne oh please come this way นะมาทางนี้แล้วก็แบบโชว์ให้ดูว่ามันมีลายตรงนี้เขาก็ถามว่า all of this how much ลืมว่ามันราคาเท่าไหร่บ้างตอนที่อยู่นานๆจำได้ตอนนี้ก็มานั่งจิ้ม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 สักพักหนึ่งเขาก็เลือกโทนเนอร์ว่าแบบเอ๊ะ Blue Herbal ที่มันมีแต่แอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลยนะกับอันนึงที่แบบมันเป็น calendula ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วเขาก็ ชี้สองอัน which one good me good for me อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบโอเคเนี่ย the blue one is contain alcohol so it can อันข้างล่างเนี่ย calendula this one is more gentle because it's alcohol free อะไรก็ว่ากันไปใช่ปะแล้วเขาทำหน้าเหมือนแบบ Can you speak Chinese เราแบบอ้าวที่กูพูดไปตั้งนานนี่แบบมันไม่ได้เข้าใจเลยใช่ไหมเนี่ยอ่าเราก็บอก oh no I cannot speak Chinese I'm sorry อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบ เข้าใจว่าเราพูดภาษาภาษาจีนได้หรือเปล่าแบบว่า yes I'm I'm can speak Chinese อะไรใช่ไหมแบบมันรู้ภาษาจีนใส่หน้าเลยเราแบบก็ยังไปจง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 เดี๋ยวจะช้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เออแล้วเราทำหน้าแบบเออ เออ ไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้ใช่ไหม I cannot understand อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนทำหน้าเหมือนแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วก็หันไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วมองหน้าเราก็หันไปคุยกับเพื่อนอีกเหมือนอารมณ์เหมือนจะบอกว่าโหยที่นี่แม่งโคตรบ้านนอกเลยแกรู้ไหมว่าประเทศจีนเป็นชนชาติที่ใหญ่มากๆแกจะต้องไปเรียนภาษาจีนนะไม่งั้นแกก็จะเป็นพวกหลังเขาต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้หรอกนะว่าเขาพูดอย่างนี้หรือเปล่าแต่เราคิดว่ามันต้องพูดใส่เราอย่างนี้แน่ๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ยคือคิดในแง่ร้ายแล้วก็แบบ แล้ววันนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่าปกติแล้วในห้างมันจะมี translator ให้ใช่ปะเป็นล่ามให้ก็จะมีหลายชาติหลายภาษาใช่ไหมครับแล้ววันนี้เป็นวันที่อะไรไม่รู้นะแบบ translator คนจีน day off หมด แล้วแบบมันมา day off หาอะไรวันนี้เนี่ยแล้วก็แบบสุดท้ายก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยไม่ซื้อนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าคือเหมือนเดี๋ยวเขาจะกลับมาอะไรประมาณเนี้ย I go out and come back later อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราบอกเออไปเหอะไม่ต้องกลับมานะกลับมาก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ไม่กลับมาเป็นเรื่องปกตินะครับอืมก็อ๋อนี่ไอ้เพิ่งไปแล้วไม่กลับมานะตอนนั้นที่ไปอยู่ชิดลมเมาลูกค้า แต่ลูกชิดลมบอกแนะนำเป็นอย่างดีเลยนะสักพักนึงบอกว่าอ๋อเดี๋ยวพี่ไปซื้อเตารีดก่อนนะแล้วค่อยลงมาอะไรประมาณเนี้ยสุดท้าย ทั้งวันนั้นก็ไม่กลับมาไม่ไปซื้อดาวเตารีดที่ดาวอังคารหรือไงวะเนี่ยกว่าจะกลับมาอีกล้านปีแสงอะไรเงี้ย ก็ก็มีประมาณนี้นะครับคือจริงๆบอกเลยก็ได้ว่าไม่เอาไม่ต้องแบบสงวนท่าทีมากก็ได้ก็บอกว่าพี่ไม่อยากได้พี่ไม่มีเงินหรือว่าพี่ไม่สนใจหรือพี่คิดว่ามันห่วยก็บอกมาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องมาเนียนนะฮะ อืม จริงๆแล้วไอ้เรื่องของการพูดให้แบบว่า ตรงๆมาเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเราชอบมากเลยนะคือบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบพูดยากอะเป็นพนักงานขายนี่แบบว่าต้องเดาใจลูกค้าสารพัดเลยนะคือบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ย เราชอบลูกค้าฝรั่งมากเลยตรงที่เหมือนแบบว่าเฮ้ย hello how may I help you อะไรใช่ไหมเขาจะบอกเลย that's okay I'm just browsing around ฉันรู้แล้วว่าแกจะมาเดินดูเฉยๆแล้วก็แบบโอเค please take your time นะ if you have anything you can contact me นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบโอเคมึงดูไปได้เลยนะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเรียกกูละกันอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีปัญหาเชิญดูไปเลยแต่แบบบางทีเจอลูกค้าคนไทยแล้วแบบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Kiehl's ครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าเหรออะไรเงี้ยไม่ได้ยินแล้วก็เหมือนเราไม่มีตัวตนเนี่ยแล้วแบบ ฉันทำอะไรผิดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบไม่บอกว่าแบบเออจะถ้าบอกมาเลยก็บอกว่าขอเดินดูเฉยๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดินดูไปเลยฉันจะยืนอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่ไม่บอกอะไรแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็มีเหมือนแบบบางคนก็เหมือนว่าเอ้ยไม่เห็นมีใครมา take care เราเลยเอาแต่ยืนดูห่างๆอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็คิดได้หรือบางคนก็แบบเอ๊ะเห็นแบบเดินตามอะไรอย่างนี้ก็โหแม่งอึดอัดจังเลยว่ะแกจะเดินตามหาอะไรวะแบบไปไกลๆแต่ก็ไม่บอกคือบอกมาสิจะได้รู้ว่ายังไงไม่ใช่พระเจ้านะเว้ยจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือในในในฐานะของพนักงานขายบางทีเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆนะในตอนที่เราเป็นอย่างนั้นนะก็แบบ ตอนนี้ง่ายๆมากเลยเวลาเจอเข้าบูธเข้าวัตสันเข้าอะไรก็ตามใครมาอ๋อขอบคุณครับจะขอแค่เดินดูเฉยๆถ้ามีอะไรจะเรียกนะครับ เท่านั้นเขาเข้าใจแล้วเขาก็เดินหายไปจากชีวิตเราแล้วเราก็ดูของเราอย่างสบายใจ คือแบบ ต้องการอะไรบอกไปเลยก็ได้ไม่ต้องกลัวเขาเหวี่ยงถ้าเกิดเขาเหวี่ยงมาก็ไม่ต้องเหวี่ยงกลับ เรียกผู้จัดการนะครับให้มันจัดการมันแทนประมาณนั้นนะดีที่สุดทำไมปากหนักกันนะก็ไม่รู้นะคนเราสมัยเนี้ยอยากได้อะไรต้องการอะไรให้ทำอะไรบอกตรงๆกันก็ได้นะนะครับบอกสุภาพสุภาพเนี่ยเขาก็ยินดีให้ทั้งนั้นแหละเนาะ นอกเรื่องอีกละ คุยถึงไหนวะ เออลูกค้าคนจีนเอาสรุปก็กลับไปใช่ป่ะวันนี้ก็แบบ ลูกค้าคนจีนอะไรไม่ได้กับเขาเลยแบบว่าอีกคนหนึ่งที่รับโหได้บิลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่มีอะไรประมาณแบบใกล้ห้างจะปิดก็กลับบ้านก่อนใช่ไหม เอ่อเรื่องแท็กซี่แท็กซี่ วันนี้เจอแท็กซี่แบบเด็กมากไม่ใช่ดีมากนะเหี้ยมาก คือ ลงไปเสร็จปุ๊บเรียกแท็กซี่ขาวเขียวเหลืองคันแรกไม่ไปไม่รู้มันจะไปหาพ่อมันที่ไหนนะแต่คือบอกว่าไม่ไปก็แบบ จริงๆแท็กซี่ไม่ไปไม่รับผู้โดยสารผิดกฎหมายนะแต่ก็แบบไม่มีใครกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เออประมาณนั้นแหละนะก็ก็ปล่อยไปเรียกคันหลังอ่ะคันหลังไปใช่ปะ แล้วสักพักหนึ่งพี่แท็กซี่เหมือนแบบอุทานขึ้นมาน้องดูสิแท็กซี่คันนี้แม่งขับรถโคตรเร็วเลยอะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็แบบดู แม่งขับรถเร็วจริงๆเว้ยไอ้แท็กซี่คันแรกที่เราจะเรียกแล้วมันไม่ไปนี่แหละแบบมันแบบฟุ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 บเปลี่ยนเลนแบบเปลี่ยนได้แบบไม่ไม่ได้ค่อยไม่ได้แบบค่อยเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนแบบชีบชีบมาอย่างนี้เลยอะแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยเว้ยแบบขับรถได้เหี้ยมากอะไรอย่างนี้ใช่ปะ คนขับแท็กซี่ก็แบบพูดมาตลอดโหแม่งรู้ไหมวิเนี่ยแม่งควายขับรถแบบควายเขาถึงได้บอกกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าแท็กซี่มันเลวอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็เพราะมันมีคนเลวๆแบบนี้อยู่ไงแล้วก็ ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยคือคนขับรถแท็กซี่ดีๆก็มีนะครับแต่ขับรถแท็กซี่เหี้ยๆก็มีเหมือนกันใช่ปะ เอ่อเราก็หวังว่าเนี่ยพี่คนนี้ดีมากเลยนะคงขับรถดีถึงได้บอกว่าคนอื่นบอกขับรถไม่ดีมันต้องขับดีๆอย่างนี้อย่างเงี้ยก็ค่อยยังชั่วหน่อย เหมือนมีเสือป่าจระเข้มากเลยคือสักพักนึงเขาบ่นเฮ้ยมีรถขับรถหน้าปาดเหมือนแบบรถรถธรรมดาขับรถปาดหน้าเขาประมาณนี้ใช่ไหม มึงมาทำไง อืมปาดแทนแล้วก็บอกเป็นไงล่ะสะใจไหม <laughs> ชิบหายแล้วกูอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะทำไมแท็กซี่คันนี้ต้องโดนคนขับรถเหี้ยๆปาดหน้าอยู่เสมอเลยแบบปาดประมาณเจ็ดแปดคันอะไรเงี้ยแล้วมันปาดคืนทุกคันเลยอะแล้วแบบอู้โหนี่กูจะตายไหมเนี่ยแบบจะกลับมีชีวิตรอดถึงบ้านไหมชีวิตฉันยังไม่ได้ทำอะไรอีกเยอะเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ <sighs> แบบยงก็กลับบ้านได้นะนะครับแต่คือแบบ ขอบอกนะมึงก็ไม่ได้ขับรถได้ดีกว่าเขาเลยขับรถได้สั่นและเร็วมากคือวันเนี้ย ไม่ทำอะไรเลยนั่งปิดปากตลอดทางไม่ใช่กลัวแบบว่าโอ๊ยตายแล้วแบบฉันจะกลับถึงบ้านไหมเนี่ยกูจังเลยกูจะอ้วกคือแบบ ถ้าเปิดปากต้องอ้วกพุ่งแน่ๆคือแบบ ขับรถได้มึนมากทั้งกระชากทั้งอะไรเร่งอย่างงู้นอย่างนี้แบบขับรถเยี่ยมากแต่บอกมันไม่ได้บอกมันต้องฆ่าปาดคอแล้วแน่เลยแบบ แย่มากๆอ่ะ กลับมาถึงบ้านเสร็จนะแบบแทบจะคลานขึ้นมาลงเตียงเสร็จปุ๊บควานหาหัวเตียงอยู่ไหนไปหยิบไอ้นี่มา Peace of Mind มันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์มาสู ค่อยยังชั่วขึ้นหน่อยครับ แย่มากตอนนี้ยังแอบมึนๆอยู่นิดๆอยู่เลยนะครับ acting มากไปเดี๋ยวคงจะอ้วกนะครับผมแต่แบบ วันนี้เจอแท็กซี่นรก แท็กซี่ขับดีๆก็มีนะอย่างที่วันก่อนบอกว่าเจอแท็กซี่ที่คนขับเป็นผู้หญิงนะขับรถดีมากเหมือนนางฟ้ามาขับรถให้เลยขับรถนิ่มไม่มีการแบบว่าฉุดกระชากคือวันนั้นเหมือนแบบกูนั่งลิมูซีนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากให้มีแท็กซี่อย่างนั้นเยอะๆว่าหายากจริงๆนะแท็กซี่ที่จะขับรถดีๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่แท็กซี่อย่างเดียวนะรถเมล์ด้วยบางคันเนี่ยว่าแบบโอ้โหมันเมล์สายนรกมากว่ามันจะไปตายที่ไหนแบบ แย่ บ่นเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้อะ ก็ยังมีอีกสองวันนะครับวันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าไปเจอปูเป้ปูเป้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ใครๆก็แวะไปหาแต่ถ้าเกิดเจอในสภาพที่แบบบางครั้งอาจจะดูอิดโรยบ้างโทรมบ้างก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้แบบยังยังรู้สึกว่าได้พักผ่อนไม่เต็มที่เท่าไหร่เลยแต่ยังไงก็ตามนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะมาหานะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะยี่สิบนาทีแล้วทำไมช่วงนี้เมาท์มอยนานจังเลยพอรู้ว่าอัพได้ไกลสิบห้านาทีเนี่ยเมากระจุยกระจาย วันนี้ไม่ค่อยมีมุกอะไรเท่าไหร่ นะครับผมอาจจะไม่ค่อยขำนะนะครับแล้วก็นี่แหละวันนี้ก็ได้เท่านี้แหละเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนะครับแล้วก็นอนก่อนละกันแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับบ๊ายบาย